เถิด
ไอ้มังจะ ไปนำของขวัญ มาต้อนรับทหารใหม่หน่อยสิวะ ยอมสิแต่ครั้งแรก ก็จบไปนานแล้ว น้ำนี้ ถือว่าเป็นของขวัญ ที่ข้าเดมังยี มอบให้กับเจ้าก็แล้วกัน ดื่มซะ แล้วมึงจงจำเอาไว้ว่า น้ำที่มึงดื่มไป เขาเรียกว่าน้ำพิพัฒน์สัตยา ยามใดก็แล้วแต่ ที่มึงคิดคดทรยศต่อแผ่นดินพม่า หรือแพร่งพรายให้อ้ายอีผู้ใดได้รู้ ว่ามึงเป็นคนไทย ไม่ใช่คนแผ่นดินพม่าแล้วก็ ร่างกายของมึง จะเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าเข็มเข้าไปทิ่มแทงในตัวมึงร้อยเล่มพันเล่มจำเอาไว้
น้ำตาหยด หมดปัญญา ต้องก้มหน้า ร้องไห้ โอ้ว่าใจ เอ่ยใจ มันถูกไฟ มาสุม ต้องเป็นพม่า หน้าใหม่ เจ้า ขุนไทยจนมุม
ทุ่งเล ทุ่งเลวันนี้จะเฮพม่าใหม่ ทุ่งเล ทุ่งเลวันนี้จะเฮพม่าใหม่กูจะพามึงไปเอ่ยสู่แผ่นดินซองเล ซองเลกระทุงยาเลสวยมอง ซองเล ซองเลกระทุงยาเลสวยมอง เล เล เล
ซอว่าแม่สวยมองซอซอว่าแม่สวยมอง เลเล เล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  เลเลเล เล เลเล เล เล โฮ โฮโฮ บัดนี้กองทัพพม่ามีชัยชนะ เหนือต่อกรุงศรีอยุธยา